อยากให้ลูกมีสมาธิดีเรียนรู้ไวมีความจำแม่นยำ คุณแม่ต้องมีตัวช่วยเสริมให้ลูกกันนะคะ แม่มีตัวช่วยดีๆมาแนะนำ นี่เลยค่ะ DHA ออสเวลไลฟ์ เป็น DHA จากสาหร่ายทะเลที่มีความเข้มข้นถึง สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม และมีปริมาณ DHA สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม DHA ช่วยบำรุงสมองเสริมสร้างพัฒนาการ ให้ลูกมีสมาธิจดจ่อในสิ่งที่ทำได้มากขึ้น เรียนรู้ได้เร็ว ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ลูกไม่ป่วยง่าย และยังบำรุงสายตาอีกด้วยค่ะ ตัวแคปซูลเป็นเจลาตินพิเศษสำหรับเด็กนุ่มละลายง่าย รสส้มทานง่ายไม่คาว แม่แม่สามารถบีบผสมนมน้ำผลไม้หรืออาหารให้น้องทานได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่แม่ท้องแม่ให้นม หรือคนที่แพ้อาหารทะเลก็สามารถทานได้นะคะ เกณฑ์การผลิตเทียบเท่ายาผลิตและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย มีอย.ออสเตรเลียและอย.ไทย สารสกัดจากธรรมชาติ รักลูกอยากให้ลูกฉลาด อย่าให้ลูกขาด DHA นะคะ